สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันเข่านะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆค่ะเราไปฟังกันอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของไลฟ์เมื่อคืนที่อีเถิก เปิดทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของอิสระแล้วก็ การเดินงานในนาดงดอกนะคะ ตรงกับที่ดิฉันพูดไว้ไม่มีผิดผลประโยชน์ค่ะ
แล้วก็ท่านก็คุยดีท่านก็บอกว่าอะไรก็ตามที่ถึงแม้จะเป็น FC อยู่ในช่องไหนๆก็ตามแต่ FC เขาก็จะยืนหลักกลางอยู่ที่ลุงและก็ปู่ปาริจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาพูดแบบนั้นเนี่ยป้าเสียความรู้สึกตรงนึงคือ เฮ้ยเตรียมงานปู่แล้วงานจะล้มเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรอ่ะเพราะเหตุผลที่มันที่อาชิตกับอิสระคุยกันแล้วงานจะล้มเหรอองค์ปู่ลุงก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานที่ลุงอ่ะจัดขึ้นเนี่ยสำคัญก็คือตรงบายสีตรงโต๊ะบายสีต้องครบ นางรำเนี่ยจริงๆอ่ะแล้วก็เอามาประกอบให้มันมีเขาเรียกว่าให้มันมีสีสันแล้วก็เป็นความเหมือนกับรำถวายพรไม่จำเป็นต้องเยอะก็ได้วันนี้ลุงพูดแบบนี้เราประชุมกันในที่ประชุม ไม่รู้ว่าอิสระส่งไลน์มาใหม่ตอนไหนนะป้าไม่รู้นะแต่อ่านตรงเมื่อเช้า อิสระเขาก็จริงใจใช่ค่ะจริงใจแต่ในการจริงใจเนี่ยก็ต้องเข้าใจคนที่ ทำงานในพื้นที่ด้วย นะสิ่งที่ทำเนี่ยป้าบอกตั้งหลายครั้งว่าการทำงานเนี่ยคุณต้องคุยกับเราก่อนนางรำป้ามีไลน์นางรำอยู่แล้วอิสระคุยกับป้าเลยว่า นางรำนะคะนางรำเนี่ยวิมี3หมู่บ้านนะสรศรีจำปาดง หัวน้ำเที่ยงจูนมาที่แอดมินได้เลยว่าถ้าสมมติเอา500คนต้องแบ่งหมู่บ้านละกี่คน ป้าก็จะจัดไปจัดไปจัดไปบวกลบคูณหารไปถ้าเขาหาไม่ได้เขาก็คุยกันเองได้ เครื่องเสียงป้าบอกว่าคนที่เป็นงานตรงนี้เนี่ยก็คือเจ้าของพื้นที่ตรงนี้อย่างหาเครื่องเสียงถ้าป้ากับลุงไม่หาเองเลยหรือว่ายูทูบเบอร์ไม่หาเลยก็จะไม่มีใครเป็นงาน คือ เสี่ยบอยหรือว่าพี่อุมาที่เป็นนางรำเนี่ยเขาก็คืออยู่ข้างนอกเขาต้องรอฟังงานต่อเราเพราะถ้าหากว่าป้าจูนเรื่องข้างนอกกับคนถ้าหากว่าอิสระใช่ไหมจูนนางรำกับคนข้างนอกจูนงานเครื่องเสียงกับคนข้างนอกแล้วพอวันงานจริงๆอ่ะลุงกับป้านี่ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่า ทั้งทุกคนที่จูนกับอิสระไม่มีใครมาคุยกับลุงกับป้าเลยเพราะฉะนั้นงานเนี่ยมันจะไม่เดินแล้วพอมันถึงวันแล้วเนี่ยมันจะเกิดความบกพร่อง ในไลน์บอกว่า อยากให้เอชิดออกมาไลฟ์ขอโทษ อยากให้เอชิดออกมาไลฟ์ขอโทษ อิสระป้าอยากจะบอกว่าสิ่งที่เอชิดและทุกคนตรงนี้ ทำเพื่ออิสระในงานที่อิสระเนี่ยเตรียมงานมาเป็นโครงกระดาษมา อิสระต้องเข้าใจแอดชิดด้วยแล้วก็คนที่เนี่ยสมมุติว่ามันเป็นโครงงานที่โครงร่างที่อิสระร่างเป็นกระดาษมา แล้วก็ส่งมา ที่ลุงกับป้า คนที่ทำตรงเนี้ย ก็คือยูทูบเบอร์ที่นา ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ถ้ามันเตรียมการเป็นขั้นเป็นตอนขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3โอเคคุยกันปั๊บโอเคลงล็อกปั๊บ แล้วทำมันไม่มีใครว่าแต่ทุกครั้งที่มาเนี่ยมันจะเป็นแบบฉุกละหุกเป็นกระดาษปลิวมาแล้วเราก็ต้องมาทำตามกระดาษนั้นโดยที่เรายังไม่ตั้งตัวนั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกแล้วเขาก็เลยพูดออกมาว่าทำอะไรควรจะปรึกษาก่อนไหมป้าไม่อยากให้เป็นดราม่าถ้าจะให้อาชีพขอโทษ ก็เลยอธิบายแบบนี้ว่าสิ่งที่เขาทำน่ะ มันก็ทำเพื่ออิสระให้มันตรงตามที่จุดประสงค์ที่อิสระจัดมาแต่ละอัน และทุกคนที่เนี่ย เขาก็ไม่อยากให้อิสระมีปัญหาเวลาอิสระไลฟ์สดอะไรมาเนี่ยอย่างเสื้อใช่ไหมล่ะอิสระก็จะไลฟ์สดก่อนคุยล่าสุดใช่ไหมพอไลฟ์สดเสร็จปั๊บก็ค่อยโทรมาหาลุงว่าลุงผมทำเสื้อได้ไหมอะไรได้ไหมลุงก็บอกว่ามันเคยมีคนจะทำเสื้อแล้วสุดท้ายแล้วผลประโยชน์มันก็ไปตรงโน้นแล้วมันไม่ใช่ถ้าหากว่าจะช่วยปู่ปาริจิตหรือว่าช่วยลุงกับป้า อิสระก็ไลฟ์ขายเสื้อปู่ปาริจิตจะดีกว่าไหมลุงก็บอกแบบนี้ใช่ไหม คือทุกครั้งที่มันเกิดปัญหาเนี่ยอิสระก็จะไลฟ์ก่อนแล้วค่อยมาติดต่ออีกทีนึงซึ่งบางทีเราก็ห่วงว่าอิสระถ้าเราพูดตัดไปอิสระก็จะดูไม่ดีในสายตาของคนอื่นเข้าใจว่าอิสระก็อยากให้ปู่เนี่ยดูดีในสายตาของคนที่มาในงาน แต่มันเป็นปัญหาวันเมื่อคืนนี้ที่แอชชีมันพูดไม่เพราะแอชชีมันพูดไม่ดีมันพูดตามความรู้สึกของมันนั่นแหละที่มันบางทีมันก็ คนอื่นเขาไม่กล้าพูดแต่แอชชีมันอาจจะแบบปากหมาไปหน่อยนะเดี๋ยวป้าก็จะบอกแอชชีแล้วกันนะป้าให้คิดซะว่า อิสระขอโทษแอชชีแอชชีขอโทษอิสระ จับมือกัน จะดีกว่าไหมเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะมีไม่ใช่ว่าเป็นครั้งนี้มันคือครั้งก่อนโน้น นางรำเนี่ย <coughs> ป้าก็บอก คืองานทุกอันเนี่ย จุดศูนย์กลางควรจะเป็นที่องค์ปู่ปาริจิต แล้วเราก็ค่อยกระจายแล้วตรงจุดศูนย์กลางเนี่ยค่อยกระจายงานออกไปมันถึงจะถูกต้องเพราะถ้าคนในพื้นที่ไม่รู้ว่างานที่จัดขึ้นมาเนี่ย มันมีอะไรบ้างยังไงบ้างพอถึงวันงานหรือใกล้วันงานเนี่ย งานมันจะไปไม่เป็นเพราะว่าคนที่เป็นตัวงานเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่าอิสระไปจูนคนรอบนอกคนรอบนอกรู้ว่าต้องหานางรำที่ไหน เครื่องเสียงยังไงอะไรยังไง แต่พอ ถึงเวลาเขาไม่เข้ามาจูนงานมาคุยกับลุงกับป้า พอวันงานแล้วมันก็จะเงอะงะมันจะไปไม่เป็น ป้าเคยพูดหลังไมค์ตลอดนะแต่ไม่เคยพูดหน้าไมค์เพราะว่ากลัวเป็นปัญหาเป็นประเด็น ก็เลยไม่พูด แต่สิ่งที่พูดมาเนี่ยอยากให้เข้าใจทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่และคนที่อยู่ข้างนอกเข้าใจว่าทุกคนปรารถนาดีให้องค์ปู่เนี่ย มีอะไรที่มันโดดเด่น ในแต่ละอย่าง มันมีอะไรอีกอ่ะ คือวันนี้เนี่ย ไลน์ที่บอกเนี่ย มันอยู่ในเครื่องนั้นเนาะ ในที่ประชุมอ่ะลุงให้ป้าให้ทุกคนได้อ่านหมดนะอิสระ ที่อิสระบอกว่าจะมีคนที่มาคืออิสระนอนไม่หลับมี FC โทรมาอยากขอเงินลำเนี่ยคืน นะคุณมาลิค่ะ ก็เลยไลน์ตรงนี้ในเข้าที่ประชุมหมด ว่านางรำเนี่ยอยากจะขอรำงานรำคืนแล้วก็เลยว่าลุงก็เลยว่า ก็ให้อิสระแจ้งมาว่าคนไหนจะคืนอะไรจะคืนเนี่ย เราก็จะได้คืนให้ คือมันไม่อยากให้ คำตรงนั้นเนี่ย มันมา เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนคำที่ ถ้าลุงอะบอกเลยว่าถ้าจะคืนนางรำจะเอาคืนไปใช่ไหม ไม่ใช่ว่างานจะล่มไม่มีนางรำ งานก็ไม่ล่มเพราะว่า ชาวบ้านแถบนี้เนี่ย เขามาลำด้วยใจเขาก็มาโดยที่ไม่มีค่าลำ
ให้ฟังยาวหน่อยอดทนนิดนึงเพราะไม่งั้นถ้าตัดสั้นจนเกินไปเจาะเฉพาะช่วงเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอุ้ยอีนี่เสี้ยมอีกแล้วกูไม่ได้เสี้ยมแต่เป็นสิ่งที่อีเถิกพูดและอีเถิกก็ยืนยันหลายครั้งนะคะว่าไอ้สิ่งที่พูดเนี่ย ตัวมันเนี่ยไม่ได้คิดคนเดียวมีการประชุมกันหลายครั้งแล้ว กับยูทูบเบอร์ในนาดงดอกแล้วมีความเห็นตรงกันว่าไม่พอใจที่ อิสระทำอะไรไม่บอกก่อน ไปเอาหน้าไปพูดก่อนไปเอาหน้าเสร็จแล้วก็มาโยนงานให้ ยูทูบเบอร์ต้อง ในนาต้องเป็นคนรับหน้าทำกันถ้ามีอะไรดีเลิศอิสระได้หน้าไปคนเดียวแต่ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องกลายเป็นยูทูบเบอร์ในนาทำตัวไม่ดีทำงานไม่ดี อีเถิกก็มาพูดชัดๆนะคะแล้วอย่างที่ที่ฉันบอกว่า สิ่งที่ยูทูบเบอร์ในนาไม่พอใจและที่ไอชิดพูดก็คือส่วนหนึ่งก็คือ อิสระได้ประโยชน์จากการจัดกิจกรรมจัดนู่นจัดนี่มาลงในนา คนในนาต้องทำงานแต่ไม่ได้อะไรเลย ยกตัวอย่างชัดๆอิสระจะทำเสื้อยืดขาย ประกาศไปแล้วแล้วค่อยไปปรึกษาไอ้พวยพูดทันทีเลยว่า เคยมีคนจะทำแบบเนี้ยไอ้พวยมันจับทางถูกว่าไอ้คนที่จะทำเนี่ยก็คือจะหวังใช้พวกมันเป็นโลโก้ แล้วจะได้ขายได้ตัวเองก็ได้ผลประโยชน์จากการขายเสื้ออันนั้นเงินส่วนหนึ่งเอามาแบ่งให้ทางนี้สมมุตินะคะทำเสื้อขึ้นมาขายแล้วมีกำไรทั้งหมด 300,000 ไอ้พวยอาจจะได้สัก100,000ไอ้คนทำก็ได้ไป100,000เป็นค่าต้นทุนค่าอะไรคือคนที่ได้ประโยชน์จากตรงนั้นไม่ใช่ในนาโดยตรง อีเถิกพูดชัดว่าถ้าอยากให้คนในนาได้อยากให้ปาริจิตได้ อยากพัฒนาปาริจิต ทำไมไม่เอาของของปาริจิตไปขาย เอาเสื้อปาริจิตไปขายสิเอาเสื้อของลุงป้าที่ทำอยู่แล้วไปขายสิ ซื้อไปเป็นล็อตใหญ่ไปทำโปรโมชั่นขายสิ เงินมันจะได้เข้ามาทางนี้โดยตรง แต่การที่คุณไปทำเสื้อเองหนึ่งละ อย่างคุณไปติดต่อเครื่องไฟ คราวก่อนที่ซื้อเครื่องเสียงมา 50,000 น่ะ ราคาเครื่องเสียงจริงๆมัน 50,000 หรือเปล่า เนี่ยทุกครั้งเขาจะสงสัยอิสระอย่างนี้แหละ 50,000 มีบิน 50,000 แต่เราทุกคนก็รู้ว่าร้านน่ะจะขอให้มันออกบินเท่าไหร่ก็ได้ ราคาจริงมันอาจจะไม่ถึง และไอ้ส่วนต่างหัวคิวตรงนั้นอิสระก็ได้ไปอิสระถึงชอบจัดกิจกรรมซื้อนู่นซื้อนี่ อย่าง เครื่องไฟ ไปติดต่อเครื่องไฟใครๆก็ได้หัวคิวไอ้พวยกับอีถึกมันรู้เพราะเวลามัน ติดต่อทำกฐินทำบริจาคไอ้นู่นไอ้นี่ไปช่วยคนยากจนที่ไปติดต่อร้านขายของชำเอาไว้เนี่ย มันได้ส่วนแบ่งมันได้เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันรู้ดีว่าอิสระทำอิสระได้ส่วนแบ่งได้เปอร์เซ็นต์ชัดเจนไหมคะเพราะอิสระมาขอทำเสื้อมันถึงพูดเลยว่ามีคนอยากจะขอทำอย่างเงี้ยมันไม่ให้เพราะว่า ไอ้คนที่มาทำเนี่ยมันทำเอาประโยชน์เข้ามันเอง ในนาไม่ได้ได้อะไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแทนที่คุณจะไปทำเสื้อ กินกำไรจากเสื้อเอาเสื้อฉันที่มีอยู่แล้วไปขายไหม ขายของที่ฉันมีอยู่แล้วโปรโมทนี้ดีกว่าไหม ชัดเจนนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับอิสระวันนี้มันไม่ได้เกิดจากความเสี่ยมของดิฉันนะคะดิฉันแค่ กระพือเท่านั้นเองพวกคุณมีปัญหาคาใจกันอยู่นานแล้วอยากจะพูดกันอยู่นานแล้วแต่มันน้ำท่วมปากตอนนี้ได้โอกาสจะได้โบยมาว่าอียานเสี่ยมที่จริงพวกคุณประชุมกันหลายครั้งคุณพูดเองนะไม่พอใจในสิ่งที่อิสระทำมาหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่กล้าพูดยังไม่ได้จังหวะเพราะว่าอย่างน้อยไอ้ที่อิสระทำมาถึงเม็ดเงินตัวเองจะได้ไม่มากนักแต่ก็พอได้บ้าง แล้วก็ยังได้ชื่อเสียงว่าได้จัดงานใหญ่โตได้นั่นได้นี่ได้เขาได้พาคนมาให้ดูอูฟู แต่ลึกๆในใจมีความรู้สึกว่าอิสระได้ไปเป็นส่วนตัวของตัวเองมากกว่า ที่คนในนาหรือสิ่งที่จะมามอบให้นาได้กัน อิสระได้ไปเต็มๆทั้งชื่อเสียงทั้ง FC ทั้งส่วนต่างส่วนแบ่งได้ไปเยอะมากพวกคุณก็เลยไม่พอใจ มันเก็บสมกันอยู่นานจนกระทั่งเกิดเรื่องที่อิสระพูดอย่างนี้ก็มีการกระตุ้นดันให้ไอชิดเนี่ยออกมาเป็นแนวหน้าแล้วตอนนี้ทุกคนก็ออกมาพูดช่วยไอชิดกัน อิสระถึงขั้นอหังการว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเรื่องอย่างนี้จะมี FC บางคน ขอเงินคืนนะเงินค่านางรำที่จ่ายไปแล้วขอคืนไม่เอาแล้วไม่ยุ่งด้วย คุณคิดถึงอะไรรู้ไหมคะตอนที่พวกคุณเนี่ย ไปด่าทนายตั้มว่าทนายตั้มได้เงินไปเท่านู้นเท่านี้ได้เป็น10 ล้านนู่นนั่นนี่จนทนายตั้มก็ต้องประกาศว่า ถ้าใครจะเอาเงินคืน ก็ให้แจ้งมาเอาสลิป แจ้งมาจะคืนเงินให้อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ FC คนไหนจะเอาเงินนางรำคืนจะไม่อยากจ้างนางรำแล้วก็ให้แจ้งมาเดี๋ยวจะคืนเงินให้นี่อิสระก็เอามาขู่แล้วพวกคุณก็โกรธตรงที่ว่าเหมือนกับอิสระขู่ว่าถ้าไม่มีนางรำถ้า FC ของเขาไม่มาร่วมด้วยเนี่ยงานจะล่ม พวกนี้ก็เลยโกรธกันมากและอิสระก็ยังเรียกร้องให้ไอชิดต้องไปกราบตีนขอโทษ ซึ่งอีเถิดก็บอกว่าให้ต่างคนต่างขอโทษกันก็แล้วกันเพราะไอชิดก็พูดแรง แต่ดูเหมือนไอชิดจะไม่ยอมขอโทษใครอย่างแน่นอน อิสระเองก็ทำเป็นตอนนี้ก็ทำเป็น ตลกแดกไปเรื่อยๆ เพราะว่าอิสระยังไม่พร้อมที่จะตัดขาดกับไอ้พวยไอ้พวยยังเป็นแหล่งที่ทำให้ตัวเองทำมาหากินหาเงินจาก FC ได้ อิสระยังคงจะพยายามตีหน้ามือแล้วก็จัดโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี่มาอีกแต่อาจจะทำให้รอบคอบขึ้น เพราะฉะนั้นปัญหาที่คุณมีกับอิสระจริงๆแล้วก็คือว่า อิสระได้ไปเยอะมาก จากการจัดกิจกรรม พวกคุณได้ ไม่มากเท่าอิสระ แต่อิสระใช้ชื่อพวกคุณจัดกิจกรรมและตัวเองได้เงินได้ทองคือสิ่งที่คุณไม่พอใจคุณต้องการได้มากกว่านั้น ไอ้ชิดเลยถูกดันให้มาแหกอิสระเพื่อที่พวกคุณจะได้พูดให้ FC รู้ว่าอิสระ ได้ผลประโยชน์จากการจัดกิจกรรมแล้วมาโยนขี้ให้ยูทูบเบอร์ให้คนในนาต้องเหนื่อย แต่ในขณะที่อิสระกับซีบอยได้หน้าไป